ครับผมเดี๋ยวลองตีตรงนี้ดู หลังฝนตกนะ ใช้เป็นอ๊อดจั๊ม หมายเดียวเลยครับ เป็นปลาช่อนนะผม หมายเดียวรู้เรื่อง
ที่ผมว่า
แดดนะครับเมื่อกี้
ไอ้มันกัดฝนก่อนที่ฝนที่เศร้าตกนะ
สักครู่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ขันอ๊อดจั๊มครับสีแดง ครับผม สายสวยอยู่ครับตัวนี้ น่าจะเกือบโลนะครับ อ๊อดจั๊มสีแดงนะครับผม หมายก็เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ ว่าจะตีชะโดนะครับหลังฝนตก ปลาช่อนกัดนะครับ <laughs> ในเรื่องนะครับอ๊อดจั๊มสีแดงครับผม สายสวยแล้วครับตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับผมอ๊อดจั๊มจากค่ายจั๊มนะครับหมายน้ำเป็นหนึ่ง ครับสายถี่ตีน้ำดังครับ ใช้งานง่ายครับ สุดยอดมากครับผม